สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเสียงที่ถูกบันทึกจากไมโครโฟน Blue Snowball ที่วางอยู่ตรงหน้าพี่หาวตอนนี้นะครับ Blue คือยี่ห้อ ส่วน Snowball คือชื่อรุ่น Blue เนี่ยเป็นบริษัทไมโครโฟนยักษ์ใหญ่อันหนึ่งนะครับ มีชื่อเสียงใน แวดวงนี้มากๆนะครับ พี่หาวก็ใช้ไมโครโฟนของ Blue หลายตัว แล้วก็ Blue Snowball เนี่ยจะถือได้ว่าเป็น ไมโครโฟนแบบเป็นครูของพี่หาวก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนที่พี่หาวเริ่มทำ screencast ใหม่ๆ ตอนที่บันทึก คลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการ สอนพวกถ่ายภาพพวกตกแต่งภาพเนี่ย ในยุคแรกๆพี่หาวก็ใช้ตัว Snowball ในการบันทึกนะครับ แต่ว่าเวลาผ่านไปเออมันก็ยังอยู่ยั้งยืนยงมาถึงตอนนี้ แล้วก็พัฒนาปรับปรุงวงจรอะไรต่างๆ ภายในเนี่ย มาค่อนข้างดีเลยนะครับ ตอนนี้เวลาใช้งานตัวนี้ทีไรก็รู้สึกถึงวันเก่าๆ แล้วก็ได้รับความรู้สึกใหม่ๆจากคุณภาพที่รู้สึกว่าเขาแอบพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้นะครับเป็นไมโครโฟนแบบ ยู เอส บี ซึ่งจะเป็นไมโครโฟนที่เน้นความสะดวกนะในการบันทึก ไมโครโฟนปกติทั่วๆไปอ่ะย้อนไปตรงนั้นก่อนนะครับ มันจะเป็นไมโครโฟนในระบบอนาล็อกอ่ะก็คือว่ามันจะส่งภาคสัญญาณที่ถูกรับมาจากเสียงของเราเนี่ยนะครับ ออกมาเป็นสัญญาณอนาล็อกและเป็นสัญญาณไฟฟ้า ก็ผ่านเครื่องขยายเสียง Amplify อะไรพวกนี้ไปตามเรื่องตามราว แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเอาไมโครโฟนอย่างนั้นเนี่ยมา บันทึก ข้อมูลลงบนคอมพิวเตอร์เนี่ย ตรงๆไม่ดีนักนะครับ อาจจะได้แต่อาจจะเกิดการ delay หรืออะไรเงี้ย ถ้าคอมพิวเตอร์มันมีพวก เอ ดี Converter ข้างใน ถ้าจะให้ดีจะต้องผ่านพวก Sound Interface ซึ่งก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย ก็คือมีไมโครโฟนใช่ไหมครับ มี Sound Interface แปลงสัญญาณจาก Analog ไปเป็นดิจิตอล เอ ดี Converter นะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณดิจิตอลเนี่ยเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ ก็ยุ่งยากวุ่นวายเหมือนกันนะครับ แต่คนที่เขาต้องการความหลากหลาย ต้องการคุณภาพที่เขา เลือกได้ อย่างเช่นเลือกไมโครโฟนแบบนึง เลือก Sound Interface อันนึง แล้วก็ค่อยบันทึกข้อมูลไปในคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาก็จะไปเลือกทางนั้น ซึ่งก็ต้นทุนอะไรก็จะสูงขึ้น แต่ไมโครโฟนอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งได้รับความนิยมมากๆเลยในยุคปัจจุบันนะครับ แต่ก่อนนี้ยังไม่มากนะ แต่ตอนนี้ นิยมมากก็คือตัว ไมโครโฟนแบบ ยู เอส บี เหมือนตัว Blue Snowball ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไมโครโฟน แล้วก็มีเหมือนกับ เอ ดี Converter ภายในตัวมัน พอเราพูดเสร็จตัวนี้จะแปลงสัญญาณอนาล็อกนะครับไปเป็นดิจิตอลแล้วก็ส่งผ่านสายข้อมูล ที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี เนี่ยเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ เราก็สามารถใช้โปรแกรมอย่างเช่น GarageBand หรือโปรแกรมอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นพี่หาวใช้ Screencast ก็ใช้ Screen โฟร์ Wirecast ในการไลฟ์ในการอะไรอย่างเงี้ย จากสัญญาณใหม่ตัวนี้ได้เลย เพราะว่ามันไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรแล้วนะครับ เรื่องการ delay latency อะไรเนี้ยมันน้อยมากนะครับ มันก็เลยเป็นไมโครโฟนที่ใช้งานค่อนข้างสะดวกไม่วุ่นวายมาถึง plug and Talk ได้เลย หรือว่าจะเล่นดนตรีอะไรก็ได้ ทีนี้ไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมันเป็นไมโครโฟนใน ตำนานในยุคแรกๆของมันเนี่ยนะครับ ก็คือยุคแรกๆที่มี USB ไมค์ออกมาเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่โดดเด่นเลยนะครับ พี่เหาก็เลือกซื้อมาใช้แล้วก็ราคาไม่แพง อย่างตอนเนี้ยแม้เวลาผ่านไปนานนะ ตัวมันในราคาตัวแทนจำหน่ายทาง proplugin ที่ตั้งไว้เนี่ยก็คือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เออ ไม่แพงนะ โอเคมากเลย มี ฟังก์ชันอะไรต่างๆ แล้วก็มีน้ำเสียง ที่ได้ยินอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ผ่านการปรุงแต่งอะไรเนี่ยนะครับ มีการเพิ่มระดับความดังให้เหมาะสมกับ YouTube แค่นั้นเอง อ่า ก็อย่างที่เห็นนะ ก็โอเค แต่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ ในหลายๆเรื่อง ซึ่งเราจะมาคุยกัน เอาเป็นว่าเรามาดูข้างนอกมันก่อนนะครับ มาดูข้างนอกมันก่อน ตัวไมโครโฟนเนี่ยนะครับ รูปทรงน่ารักมาก ก็คือเป็น ลูกกลมๆ เหมือนเหมือนลูกเบสบอลอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ชื่อของมันคือ Snowball ก็เหมือนกับว่า เป็น เอาหิมะมาปั้นนะ กลมๆ แล้วก็ที่เขาใช้ขว้างกันใน ช่วงเทศกงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับในเมืองหนาวคงจะคุ้นเคยกันดี แต่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่ว่าพี่เอาให้ ให้ เหมือนกับ ให้ข้อเปรียบเทียบมันละกันว่ามันคล้ายๆกับลูกเบสบอลอ่ะประมาณนั้นนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ สี่ร้อย กว่ากรัมนะครับ สี่ร้อย กว่ากรัม แต่ว่าตัวนี้นะครับมันเป็นไมโครโฟนที่รูปทรงเนี่ยไม่ได้ เหมือน traditional microphone ทั่วๆไปที่เราเคยเห็นนะครับ ตัวมันเป็นไมโครโฟนที่ดีไซน์ออกมา เพื่อให้วางบนโต๊ะแล้วมันเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งนะครับเวลาที่ทำ ไลฟ์ทำอะไรเวลาที่เขาทักพี่หาวนะแบบโอ้ไมโครโฟนดู อลังการมากเลยดูเด่นกว่าหน้าอะไรอีกนะแต่พี่หาวว่ามันน่ารักดีนะครับ และหลายๆคนก็ชอบด้วยนะนะ ไมโครโฟนตัวนี้แม้ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ แต่มันก็ทำหน้าที่เป็นไมโครโฟนนะ ไม่ใช่ว่าทำหน้าที่อื่น ที่ต่างออกไปนะครับ มันมีภาครับอยู่ทางด้านหน้า แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันพิเศษคือมันสามารถที่จะกำหนด ขอบเขตในการรับเสียงได้ อย่างเช่นตอนนี้ที่พี่หาวใช้เนี่ยนะครับ พี่หาวปรับ pattern ข้างหลังเนี่ยนะครับ ไว้ที่หนึ่ง ซึ่งการปรับ pattern ข้างหลังไว้ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เบอร์หนึ่งเนี่ยมันจะรับเสียงแบบ cardioid คือด้านหน้าอย่างนี้ เวลาที่เราพูดเราคุยทางด้านหน้าเนี่ย มันก็จะได้รับเสียงชัดเจน ถ้าเราไปพูดคุยทางด้านหลังนะอย่างเนี้ยนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนนักนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนนัก นอกจากรับเสียงด้านหน้าได้แล้วนะครับ มันยังสามารถที่จะรับเสียงแบบที่เป็น omni ได้ด้วย omni คือรอบด้านเลยนะครับ เราก็แค่ปรับ pattern ด้านหลังเนี่ย ไปที่เบอร์สามนะครับ เบอร์หนึ่งคือด้านหน้านะครับ เบอร์สามคือรอบตัวอ่าลองปรับดูนะครับอ่าพี่อาลองลองดีดนิ้วข้างหลังให้ดู นะ เสียงจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราปรับ pattern ไปข้างหลัง เราก็สามารถที่จะ อ่า ได้ยินเสียง ดีดนิ้วที่ดังขึ้นนะครับ ตรงนี้เหมาะกับอะไร เหมาะกับว่าสมมติว่าเรานั่งคุยกัน สองสาม คน หรือสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ย นั่งอย่างเงี้ยคุย เราสามารถใช้ไมโครโฟนตัวเดียว แล้วก็ให้มันรับเสียงรอบด้านได้ แต่ว่าถ้านั่งคุยคนเดียวไม่ต้องการให้มีเสียงอื่นๆอยู่ ในบรรยากาศเนี่ย ก็ปรับมาที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่ง แล้วสองล่ะทำอะไร อืม สองนี่ work มากเลยนะครับ สองนี่เหมาะสำหรับการที่บันทึกเสียงในลักษณะที่ มีความดังมากๆ อย่างเช่นเราไปต่อกับ ไปไปวางบันทึกเสียงแอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนั้นเนี่ยเสียงมันจะดังนะดัง มันก็จะเกิดการคลิปของเสียง คือ peak นะ peak ขึ้นมาแล้วมันก็ไปคลิปข้างบน ไม่ดีนะครับ เสียงก็จะแตกเหมือนเหมือนกับรถยนต์ที่มัน overheat อะไรอย่างเงี้ยไป เขาก็เลยมีเบอร์สองให้ก็คือลบสิบ ดี บี อืม ไมโครโฟนมันจะ กดเสียงลงมาให้เอง ก็ทำให้เราสามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังๆได้นะครับ อย่างเช่นอัดดนตรงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ แต่ว่าปกติพูดทั่วๆไปอย่างตอนนี้เบียร์ก็จะใช้เบอร์หนึ่งเป็นหลัก ซึ่งตัวไมโครโฟน Blue Snowball ในยุคแรกๆที่มาเนี่ยนะครับ ในยุคแรกๆนะ ตอนที่พี่เหาใช้เนี่ย ปัญหาของมันก็คือเรื่องของเกณฑ์ไมโครโฟน ซึ่ง มันรับไม่ค่อยไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เสียงมันจะบางๆนิดหนึ่งนะครับ แต่พอได้มาลองไมโครโฟน Blue Snowball ในยุคหลังๆนี้แล้วกลับกลายเป็นว่าไม่ใช่ละนะครับ สามารถที่จะบันทึก เสียงแบบที่พี่เหาต้องการได้ มันก็เลยเป็นไมค์ที่กลับมาเหมือนกับ แจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งแบบน่ารักน่ารักเลยนะ เพราะว่าพี่เหาชอบรูปทรงมันอยู่แล้วนะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราใช้ไมโครโฟนประเภท ที่เรียกว่าคอนเดนเซอร์แล้วกันนะครับ ไมโครโฟนเนี่ยมันจะมี dynamic กับคอนเดนเซอร์ ไมโครโฟน dynamic โดยทั่วๆไปเนี่ยจะรับเสียงได้ไม่ค่อยไวนัก สังเกตเวลานักร้องเขาใช้นะ พวกนั้นอาจจะเป็น dynamic ก็คือเอามาพูดใกล้ๆนะครับ พูดใกล้ๆก็จะได้ยินเสียง แต่คอนเดนเซอร์เนี่ยจะมีความไวพอสมควร สามารถเก็บ ความถี่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เก็บรายละเอียดต้องบอกงี้เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างเยอะ อย่างของพี่หาวเนี่ยเวลาที่พูดห่างจากประมาณอย่างเงี้ยคืบหนึ่งมันก็ยังได้ยินเสียงที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าห่างออกไป ห่างออกไป มันจะได้ยินเสียง <laughs> เห็นพุงเลย ห่างออกไป มันจะได้ยินเสียง เป็นเหมือนกับ สภาพแวดล้อมในห้องเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดใส่ไมโครโฟนเลยพวกนี้ต้องมีระยะห่างที่เหมาะสมด้วยนะครับ เขาเรียก sweet spot ไมโครโฟนแต่ละตัวไม่เหมือนกัน ทีนี้ข้อดีของการที่เราสามารถทำงานห่างๆอย่างนี้ได้เนี่ยก็คือ เอ่อเรามีอิสระในการ เคลื่อนเคลื่อนไหวนะครับ มันก็เลยเหมาะกับการที่ว่าเออเราตั้งไมโครโฟนไว้ตรงนี้ไว้ตรงหน้าคอมใช่ไหมครับ ข้างๆคีย์บอร์ด แล้วก็พูดคุยได้ ก็ไม่เหนื่อยสิใช่ไหมครับ ไม่ต้องคอยเอาปากไปใกล้ๆไมโครโฟนให้มันดูอึดอัดเคลื่อนย้ายก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ระดับ ความดังหรือว่า ความละเอียดในการบันทึกเสียงของมันเนี่ยนะครับ ก็กำลังดีกับการนั่งทำงานบนโต๊ะอย่างที่ทำตอนนี้ นี่คือข้อดีของมัน เพราะว่าถ้ามันไวมากเกินไปก็ไม่ดีนะ มันไวมากเกินไปมันก็จะเก็บหมดอย่างเนี้ย ตอนนี้พี่หาวก็เปิดแอร์ในห้อง ถ้า เสียงแอร์เสียงอะไรมาต้องมานั่ง เหนื่อยกับการที่จะมาลด noise ลดอะไรอีก แต่ไมโครโฟนตัวนี้มันเหมือนกับมันโฟกัสได้ค่อนข้างดีกับงานที่มันทำ พี่หาวก็เลยคิดว่าเออ ถ้าใครนะครับต้องการไมโครโฟนในระดับแบบว่า ใช้งานได้เลยอะ plug and play ตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับ หน้าตามันโอเค ในส่วนของ pop filter เวลาที่พี่หาวพูดเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ย ถ้าคนที่ไม่ได้ฝึกมา อย่างเช่นพูดทั่วๆไปคำว่าพูดเงี้ยเงี้ยพูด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  บางทีมันจะมีเสียงลมออกมาใช่ไหมครับ ไมโครโฟนตัวนี้ก็จะมีตัวที่กรองเสียงในระดับหนึ่ง เราอาจจะเคยเห็น pop filter ที่เป็นแผ่นกลมๆนะอ่าเวลานักร้องเขาร้องอ่ะก็จะมีแผ่นกลมๆกันไว้ก่อน อันนั้นอ่ะกันลมกันอะไร แต่ตัวเนี้ยมีอยู่ในตัว มาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันวางอยู่ไกลๆ มันก็เลยไม่คิดอะไรมากนะครับอ่ามันสามารถรับเสียงจากระยะตรงนี้ได้ เวลาพี่อยากพูดตัว P ตัวอะไรเงี้ย มันไม่กระแทกลงไปแบบพึบแบบแรงๆอะนะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ต้องฝึกด้วยนะครับ เวลาถ้าเราจะต้องบรรยายอะไรจริงจังพี่หาวแนะนำว่าให้ฝึกพูดในเรื่องของเสียงที่ไม่ กระทงกระแทก ลมออกมา แบบ ที่ คนทั่วๆไปพูดกันนะครับ อันนี้คือถ้าจะจริงจังนะ ถ้าจะจริงจัง ตัวไมโครโฟน Blue Snowball เนี่ยนะครับ จะมาพร้อมกับขาตั้งนะครับ ในชุดเลยนะครับ เป็นขาตั้งที่ออกแบบมาเข้ากับตัวไมโครโฟนเลยนะ ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบว่าดู ประดักประเดิดอะไรนะครับ มีคำว่า Blue น่ารักน่ารักตรงนี้ แล้วก็มีขาออกมาสามขา มีตัวนี้เป็นเหมือนกับเป็นพลาสติก หรือว่าเป็นเป็นยางนุ่มๆนิดๆนะครับอืมซึ่งมันจะซับแรงกระแทกได้ดี ไอ้คำว่าซับแรงกระแทกเนี่ยนะครับ มันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือว่าช่วยอย่างเช่นพี่เอาใช้คีย์บอร์ดนะครับ กดคีย์บอร์ดกึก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 อะไรอย่างเงี้ยอ่าเสียงมันก็จะไม่เข้าไปมาก แต่มันยังเข้านะ ถ้าให้ดีนะครับ ควรที่จะเหมือนกับแขวนเอาไว้ มีแบบอ่าเป็นขา arm อะไรพวกนี้แขวนไว้ หรือจะซื้ออุปกรณ์เสริมที่เป็น shock mount ก็ได้ เวลาที่ เราใช้งานในห้องมีการเดินไปเดินมา มันก็จะไม่มีเสียงตุกตักตุกตัก เข้าไปอยู่ในตัวไมโครโฟน แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่ไมโครโฟนที่ไวมากๆ แบบพวกที่ต้องการรายละเอียดเยอะๆ ตัวมันเองเนี่ยมันตัดเสียงพวกนั้นได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับอืมนะ ตัว Blue Snowball เนี่ยนะครับมีหลายสี ให้เลือกนะครับ มีสีดำอ่าสีดำอันนี้มันเป็นสีออกใหม่นะครับ แต่ก่อนนี้มันจะมีแต่สีขาวนะครับ มีตอนนี้มีสีดำมัน และมีสีแบบเป็นโลหะคล้ายๆกับเมทัลลิก อ่า อ่าเป็นแบบไทเทเนียมอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นก็มีก็แล้วแต่เราจะเลือกสีที่จะมาวางบนโต๊ะอะไรก็ได้ แล้วก็ยังมีสีพิเศษอย่างเช่นเป็นสีพวกนีออน พวกสีส้มๆ สีเขียวๆ สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเอ่อคือต้องย้อนกลับไปที่ว่ามันเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งบนโต๊ะนะครับ ก็เลือกตามความเหมาะสมของเรา ว่าเราต้องการ แบบไหน อย่างเช่นอาจจะเป็น beauty blogger หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะเลือกสีชมพู สีส้มอะไรอย่างเงี้ย เป็นดีเจก็อาจจะเลือกสีเขียว สีอะไรเพื่อให้มัน ดู เข้ากับบรรยากาศนะ ทีนี้ ข้อจำกัด ข้อจำกัดของมันที่คิดว่าที่พี่หาวอยากจะบอกไว้ก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าไมโครโฟนต้องบอกนะครับว่า ไมโครโฟนเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์เฉพาะทางมาก มันมีไมโครโฟนเป็นร้อย ชนิดเลยนะครับ เราไม่ ไม่ไม่ได้ว่าเฮ้ยไมโครโฟนอะไรก็ใช้งานได้ มันจะเฉพาะเจาะจงในงาน เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าอันนี้มันเหมาะกับงานอะไร ซึ่งแมวก็ได้พูดไปพอสมควรแล้ว แต่ก็อยากจะบอกจากประสบการณ์ที่ใช้งานนะครับ Blue ในยุคแรกนะครับ จะมีปัญหาเรื่องเสียงของมันเนี่ยบางบางอ่าต้องบางนี่นะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ไม่ต้องกังวลละ เสียงก็ดังฟังชัดโอเค แต่อาจจะต้องไปเพิ่มเกณฑ์อีกพอสมควรนะครับ ในในเวลาที่จะ อัพยูทง YouTube อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ใช้งานได้แล้วล่ะ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนสมัยก่อน ซึ่งมันต้อง แก้ไขนะครับ แต่อันนี้มันเนี่ยเสียงน่ารักเลย พี่หาชอบมากเลย เวลาทำไลฟ์ทำอะไรโอเคมาก ตัวนี้ มันมีขนาดใหญ่อย่างที่เห็นอย่างนี้ ถ้าเป็น beauty blogger อะไรอย่างที่พี่หาพูด เวลาวางต้องระวังดีๆ ถ้าวาง กล้องประมาณอย่างนี้ ไมค์มันจะบังหน้าบังปากไปหมดนะ มันต้องเหมือนกับเออ มีระยะในการวางของมัน เพราะขนาดของมันนะครับ เพราะขนาดของมัน ก็ลองดู ต้องไปจัดดูว่าตรงไหนเหมาะสม แต่จริงๆวางข้างๆอย่างนี้แล้วก็แต่งหน้าก็ได้นะครับ ก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร กลุ่มที่เป็นพวก cover เพลง นักดนตรี หรืออะไรอย่างนี้ ก็ใช้งานตัวนี้ได้ ใน งบประมาณอย่างเงี้ย ในราคาที่เหมาะสม สี่พัน ปลั๊กแล้วใช้งานได้เลยเนี่ย ตัวนี้ใช้ได้นะครับ เล่นกีตาร์ร้องเพลงอะไรไปก็ได้ พี่เหาก็ยังใช้มันมันบ่อยๆ แต่ว่าอาจจะต้องไปปรับแต่งเสียง เพราะว่าไมโครโฟนตัวนี้มันมันมันเน้น พี่เหาว่ามันเน้นพูดนะ มันเน้นแบบเสียงแบบโฟกัสในการพูด อาจจะต้องไปใส่รีวงรีเวิร์อะไรพวกนี้นักดนตรีเขารู้อยู่แล้วล่ะนะครับ เพื่อให้เสียงมันดูมีมิติมากขึ้น มีความกังวานมากขึ้น ตัวไมโครโฟน ตัวนี้ก็จะเหมือนกับรับเสียงไปแล้วเอาไปปรุงแต่งอีกทีก็ก็ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้จะใช้สาย ยู เอส บี ในการ เชื่อมต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสาย ยู เอส บี แบบไกลมากๆ อืม เช่นแบบ สิบ เมตร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามีนะ สิบ เมตร อะไร ถ้าใครคิดว่า โอ้ย เดี๋ยวตั้งบนเวทีแล้วไปบันทึกไกลๆ พี่หาไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันต้องการไฟเลี้ยง ไม่งั้นคุณต้องซื้อแบบพวก ยู เอส บี Hub ที่มันมี ตัวขยายกำลังไฟเข้ามา แต่ก็เดี๋ยวจะเกิดพวกเสียงรบกวนอะไรเปล่าๆนะครับ ตัวนี้เน้นตั้งโต๊ะดีที่สุดนะครับ ตั้งโต๊ะดีที่สุด บางทีแบบว่า เอ้ย เอาไปวางแล้วร้องอยู่บนเวที พี่หาไม่แนะนำนะครับ ไมค์ลักษณะพวกที่เป็น ยู เอส บี อะไรทั้งหลายไม่แนะนำ จุดที่อยากจะคุยอีกอันหนึ่งก็คือว่า ไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นไมโครโฟนเรียกว่าราคาประหยัด แต่ว่าคุณภาพไม่ได้ ด้อยอะไรนะครับ ใช้งานได้โอเค แต่ถ้าจะเอาไปไลฟ์นะครับ สัญญาณที่เข้าไปเนี่ยเป็น ยู เอส บี นะถ้าใครไลฟ์เนี่ยนะครับ จะทราบอยู่อย่างหนึ่งว่าเสียงเนี่ยมันมักจะ มาก่อนภาพ อืม มาก่อนภาพ แล้วก็ถ้า ตัว Hub ยู เอส บี ยู เอส บี เนี่ย ไม่ดี อ่ะ ก็จะมีเสียงดังแบบเขาเรียกคลิกป๊อป ป๊อปแป๊ะ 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 เกิดขึ้น อันนั้นเนี่ยนะครับ มันต้องเหมือนกับใช้เครื่องที่ สามารถ stream พวกเสียงพวกอะไรพวกนี้มี buffer ดีๆนะ smooth ด้วย ไม่ใช่ซื้อไปแล้ว เฮ้ย ทำไมมีเสียงนู้นเสียงนี้ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก ต้องสำรวจที่เครื่องด้วยนะ อันนี้เป็น ข้อจำกัดที่จะต้องบอกเอาไว้นะครับ ข้อจำกัดที่ต้องบอกไว้ แต่ส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ plug and play ได้เลย ในส่วนของการ delay เสียง อันนั้นจะต้องไปแก้ไขในซอฟต์แวร์นะครับ อ่า อันนั้นพวก พวกไลฟ์จะมีปัญหา อย่างเช่น เอ้ย เสียงทำไมมันไม่ตรงกับปากหรืออะไรเงี้ย เสียงมันข้อมูลมันอาจจะวิ่งมาก่อน ก็ไปสั่ง delay เสียงก็ได้เลยนะครับ อ๋อ ก็เป็นไมโครโฟนน่ารักน่ารักตัวหนึ่ง อันนี้ อันนี้ได้คอมเมนต์นะครับ คือถ้าใช้ ใช้แบบที่พี่หาบอกอ่ะ คือเป็นไมค์ตั้งโต๊ะนั่งคุยนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันสะดวกดี อย่างเช่นเด็กๆ อ่า เด็กๆก็ได้ อย่างเช่นบะหมี่แป้งจี่อย่างเงี้ย อยากจะรีวิวของหรือทำการบ้านแล้วต้องการบรรยาย คลิปประกอบพวก อ่า Keynote PowerPoint หรืออะไรพวกนี้สามารถทำได้เลย อ่า พอพูดถึง PowerPoint ตัวตัวนี้ใช้ได้ทั้ง Mac และ พี ซี นะครับ อ่า เสียบปุ๊บใช้ได้ทั้ง Mac และก็ พี ซี เลย ไม่ต้องกังวล อ่า กับ โอ เอส อ่า ใช้ได้ทั้งสองระบบ และไม่ต้องลง driver หรือซอฟต์แวร์ใดๆทั้งสิ้น สามารถ ใช้งานกับซอฟต์แวร์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ อืม ก็ คงจะ คุยเกี่ยวกับไมโครโฟน Blue Snowball ให้ฟังอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เสียงก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวพี่หาวจะลอง cover เพลงนะครับ ด้วยไมโครโฟนตัวนี้ให้ฟังกันละกัน แต่ขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ดูว่าไอ้แบบไม่แต่งเสียงเป็นยังไง และแบบแต่งเสียงได้อะไรขึ้นมานะ จะได้เห็น แต่ว่าขอเว้นระยะจากรีวิวชุดนี้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวขอมีเวลาว่างนิดๆหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็แนะนำตัวนี้ไปแล้วนะ ลองดูข้อมูลอื่นๆประกอบดูว่าเหมาะกับตัวเราหรือเปล่า อย่าลืมว่าซื้อไมโครโฟนเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงกับงานแล้วก็ผู้ใช้นะครับ